สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในปักหลังในเดือนเมษายนนี้ ในเดือนเมษายนนี้ในช่วงปักหลังชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะได้พบเจอเจออะไรใหม่ๆอย่างฉาบฉวย และมีโอกาสที่อาจจะต้องระมัดระวังในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณนั้นเดือดร้อนได้ ในเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีธนูนั้นช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามที่คุณคิด ในช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการหักหลังการไม่ซื่อตรงของคนรอบข้างของคุณแม้ว่าคุณจะมีความพยายามแค่ไหนคนที่คิดร้ายกับคุณนั้นก็อาจจะยังคิดร้ายกับคุณอยู่ แต่ถ้าหากชาวลัคนาราศีธนูคนใดที่ทำงานเกี่ยวกับในโลกสีเทาๆในโลกออนไลน์หรือในเรื่องของการเดินทางการต่างประเทศก็ยังถือได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นยังมีโอกาสดีๆที่จะทำงานทางด้านนี้ให้ประสบความสำเร็จได้และจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานบริการงานบริหารหรือเป็นพนักงานประจำค้าขาย อาจจะต้องระมัดระวังถึงความคดโกงที่อาจจะเกิดขึ้นได้หรือความไม่ซื่อสัตย์จากคนรอบข้างได้ก็อยากจะให้ระมัดระวังเอาไว้รวมทั้งใครที่มีเจ้านายหรือผู้บริหารหรือผู้บังคับบัญชาที่เอาแต่ใจก็อยากจะให้คุณนั้นพยายามสงบเสงี่ยมอย่าเพิ่งไปต่อล้อต่อเถียงเพราะอาจจะเป็นปัญหาหรือคุณอาจจะได้รับการเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเชิงที่ไม่ค่อยจะดีนักดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้การงานของคุณนั้นขอให้คุณประคับประคองไปพยายามทำงานกันเป็นทีมอย่าเอาแต่ใจตัวเองในเรื่องของการทำงานการงานของคุณนั้นก็จะค่อยๆคลี่คลายและป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในปักหลังในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าทรัพย์สินเงินทองของคุณนั้นมีโอกาสที่จะได้รับการวางแผนได้รับการทบทวนหรือค่อนข้างที่จะมีโครงการใหม่ๆในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของชาวราศีธนูทำให้ชาวราศีธนูนั้นเริ่มคิดได้เริ่มคิดวางแผนออกว่าการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนั้นจะต้องทำอย่างไรแม้ว่าตัวเองนั้นอาจจะต้องมีรายจ่ายแต่รายจ่ายนั้นก็อาจจะเป็นการสร้างทรัพย์สินให้กับตัวเองได้เช่นก็อาจจะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ไปเป็นหนี้เงินผ่อนในการซื้อทรัพย์สินที่มีมูลค่าซึ่งถือได้ว่าก็จะช่วยทำให้แม้มีรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายที่เป็นภาระที่ตัวเองนั้นสามารถที่จะมีทรัพย์สินให้กับตัวเองได้ในอนาคตอย่างแน่นอนในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูหากแบกรับอะไรเอาไว้ก็ขอให้พินิจพิจารณาให้ดีว่าตัวคุณเองนั้นแบกรับอะไรมากเกินไปหรือเปล่าบางครั้งคุณเป็นคนที่หน้าใหญ่หรือมีเป้าหมายในชีวิตหรือมีความตั้งใจจริงค่อนข้างมากดังนั้นคุณอาจจะทุ่มเทมากเกินไปจนขาดความระมัดระวังขอให้คุณนั้นได้ปรึกษาผู้คนปรึกษาผู้ใหญ่ก็จะทำให้การงานของคุณนั้นรอบคอบและมั่นคงที่ดีมากยิ่งขึ้น สำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะฉาบฉวย หากชาวลัคนาราศีธนูคนใดที่ยังเป็นคนโสดอยู่นั้น ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังถึงความใจด่วนใจไวใจเร็วของตัวคุณ อาจจะมีคนเข้ามาแบบฉาบฉวยไม่เอาจริงเอาจังกับคุณ อาจจะทำให้ความรักของคุณนั้นไม่ไปตลอดรอดฝั่งก็ได้ อย่าฉาบฉวยไปกับอารมณ์ชั่ววูบ ไม่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะเลือกผิดคนก็ได้ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสมีปัญหาปากเสียงมีความไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง หรือมีการเอาแต่ใจก็ขอให้คุณนั้นเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน พยายามหาเวลาให้แก่กันไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจไปดินเนอร์สังสรรค์หรือค่อนข้างที่จะไปเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศที่จะสร้างความหวานชื่นกลับมาให้กับตัวคุณและคู่ครองของคุณ ก็จะเป็นสิ่งที่มีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นกระชับความสัมพันธ์ที่ดีให้ดีกว่าเดิมขึ้นได้แต่หากคุณนั้นปล่อยปละละเลยเอาแต่ใจตัวเองไม่สนใจใยดีกับคนใกล้ตัวก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันได้เช่นเดียวกันดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณอย่าพยายามแบกรับภาระหรือรับอาสาใครอะไรมากเกินไปหรือเกินความสามารถของคุณที่คุณจะรับไหวคุณอาจจะเดือดร้อนได้จะทำอะไรก็อย่าใช้อารมณ์เพราะว่าในช่วงปักหลังนี้หากคุณใช้อารมณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักอาจจะเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดซึ่งจะทำให้คุณนั้นเดือดร้อนและเสียหายได้แต่เชื่อได้ว่าหากชาวลัคนาราศีธนูนั้นทำอะไรด้วยความคิดไตร่ตรองให้ดีพยายามใช้เหตุและผลในการตัดสินใจอะไรที่จะต้องใช้ความคิดและสติปัญญาในการตัดสินใจหากคุณไตร่ตรองถี่ถ้วนแล้วรับรองได้ว่าเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้สิ่งที่คุณคาดหมายเอาไว้จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน